เขาหายไปสามเดือน ไม่มีใครติดต่อได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขากลับมา พร้อมคำพูดแค่ประโยคเดียว ผมยังไม่ดีขึ้นหรอก แต่ผมเริ่มเข้าใจตัวเองแล้ว ธันวาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้ดัง ไม่ได้รวย ไม่ได้มีชีวิตที่น่าติดตาม แต่เขาเคยเป็นเด็กที่ใฝ่ฝันอยากทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เขาโตมากับคำว่า ต้องเก่ง ต้องได้ ต้องทำให้ได้ และสุดท้ายเขาก็ได้ทำงานที่เขาเคยฝันไว้จริงๆ แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกเขาก็คือ ความฝันบางอย่างมันกินเราไปทีละนิด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย งานของเขาคือการคิดสิ่งใหม่ สร้างอะไรที่ไม่เคยมี แข่งกับเวลา แข่งกับคนอื่น แข่งกับตัวเองในอดีต ทุกครั้งที่งานชนะ เขาได้คำชม แต่ทุกครั้งที่เขาแพ้ เขารู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน อยู่มาวันหนึ่ง ธันวาลุกจากเตียงไม่ได้ ไม่ใช่เพราะป่วย ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะเขาไม่เห็นเหตุผลที่จะลุกขึ้นมาอีกแล้ว เขาหายไปจากโลกออนไลน์ หายไปจากเพื่อน หายไปจากครอบครัว เขาไม่อยากฟังคำปลอบใจ เขาไม่อยากได้แรงบันดาลใจ เขาแค่ไม่อยากต้องพยายามอีกแล้ว ช่วงเวลานั้นทุกอย่างเงียบมาก เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันล้มเหลว ฉันไม่มีค่า ทุกอย่างที่เคยทำมันไม่มีใครเห็นเลย เขาเคยตั้งคำถามว่า นี่เหรอชีวิตที่เราต้องโตมาเพื่อเจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นโพสต์เก่าๆในไดอารี่ดิจิทัลที่เขาเคยเขียนไว้เมื่อ หก ปีก่อน วันนั้นเขาเพิ่งได้ทำงานที่ฝันไว้ เขาเขียนว่า ถึงตัวเราในอนาคต ขอให้ยังรักในสิ่งที่ทำอยู่ ขอให้ยังมองเห็นตัวเองในกระจกโดยไม่รู้สึกผิด เขานิ่งไปนานมาก ไม่ร้องไห้ ไม่ซึ้ง แค่เจ็บเงียบๆ เจ็บ เพราะรู้ว่าเขากำลังกลายเป็นคนที่เขาเคยขอไว้ว่า อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะ คืนนั้นเขาแค่เดินออกไปหน้าบ้าน หยิบสมุดกับปากกา แล้วเขียนว่า ผมยังไม่ดีขึ้นหรอก แต่ผมยังอยู่ ไม่ใช่โพสต์เพื่อใคร ไม่ใช่การเริ่มใหม่ แค่การอยู่กับตัวเองโดยไม่รีบเร่ง เขายังไม่ได้กลับไปทำงาน ยังไม่ได้กลับเป็นคนเก่ง แต่เขาเริ่มกลับมาเป็นคนที่ไม่โกรธตัวเองในทุกเช้าอีกครั้ง การฟื้นตัวจากหมดไฟไม่เคยเป็นภาพสวย มันไม่ใช่คลิป time-lapse ที่เห็นคนหนึ่งลุกขึ้นวิ่ง เปลี่ยนชีวิตใน เจ็ด วัน มันไม่ใช่หนังที่ใครบางคนพบแรงบันดาลใจกลางป่า แล้วกลับไปเป็น ซี อี โอ ของธันวา มันเริ่มจากการล้างจาน แค่ล้างจานที่เขาทิ้งไว้มาสามวัน แล้วนั่งมองมันในซิงค์ เขารู้สึกบางอย่างที่ห่างหายไปนานมาก ฉันทำอะไรบางอย่างสำเร็จ วันต่อมาเขาตื่นตอนสายเหมือนเดิม แต่ลุกมานั่งหน้าระเบียง ลมเย็น เสียงนกร้อง ไม่มีใครบอกให้เขาทำอะไร เขาเลยนั่งเฉยๆได้เต็มที่ เขาหยิบสมุดวาดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ได้วาดอะไรพิเศษ แค่ขีดเส้นมั่วๆ แต่เขาเริ่มหัวเราะน้อยๆกับตัวเองว่า เออ มันก็โอเคอยู่นะ ผ่านไปสองสัปดาห์ เขายังไม่กลับไปออนไลน์ ยังไม่คุยกับใคร แต่เขาเริ่มมีจังหวะของตัวเอง ล้างหน้าเมื่ออยากล้าง กินเมื่อหิว เขียนเมื่อมีอะไรอยากเขียน เขาเริ่มเขียนข้อความสั้นๆ ติดไว้บนผนัง เหมือนเป็นไดอารี่ฉบับหนึ่งบรรทัด วันนี้แดดดี ยังอยู่ ไม่รู้จะทำอะไร แต่ไม่รู้สึกแย่ ผ่านไปสัปดาห์ที่สาม เขาเริ่มเดินเล่นรอบหมู่บ้าน ทักทายป้าร้านโชห่วย ช่วยเด็กปั่นจักรยานเก็บหนังสือที่ร่วง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยทำงานอะไร ไม่มีใครสนว่าเขาเคยเก่งแค่ไหน ทุกคนรู้แค่ว่า เขาคือพี่ธันวา คนที่เงียบๆแต่ยิ้มง่าย และมักจะนั่งเขียนอะไรบางอย่างอยู่หน้าบ้าน เขายังไม่ได้หายดี แต่เขาเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการยอมรับว่าเรากำลังหมดไฟ ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือการหยุดชาร์จ เพื่อกลับไปสว่างอีกครั้งในเวลาของตัวเอง
เช้าเช้าวันหนึ่ง เขานั่งอ่านกระดาษโน้ตที่เขาเขียนติดผนังมาเกือบเดือน มีบางแผ่นที่สีซีดลง บางแผ่นที่โดนน้ำฝนซึมจนตัวหนังสือเลือน แต่มีแผ่นหนึ่งที่ยังชัดอยู่ เขาเขียนว่า ฉันอยากกลับไปเล่าเรื่องอีกครั้ง มันคือความฝันแรกของเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นหน้าที่
คืนนั้น เขาลองเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า ไม่ได้เปิดมาเกือบสองเดือน หน้าจอช้า เสียงพัดลมดัง แต่ไฟติด เขานั่งมองหน้า Word เปล่าๆอยู่นาน แล้วค่อยๆพิมพ์ประโยคแรกออกมา ไม่ใช่สคริปต์ ไม่ใช่เรื่องแต่ง แค่ความรู้สึกของเขาล้วนๆ วันนี้ฉันยังไม่รู้ว่าอยากเขียนอะไร แต่ฉันอยากลองพิมพ์ดูอีกครั้ง วันต่อมา เขานำโน้ตพวกนั้นมาอ่านเป็นเสียง อัดไว้เล่น ๆ เสียงของเขาฟังดูแห้ง ๆ ในตอนแรก แต่เมื่อฟังซ้ำ เขากลับรู้สึกอบอุ่นในเสียงของตัวเอง เสียงที่ไม่ได้พยายามเป็นใคร ไม่ได้สอนอะไรใคร แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึก เขาเริ่มอัดเสียงทุกคืน บันทึกความคิด ความรู้สึกในแต่ละวัน เขาเรียกมันว่า podcast ที่ไม่มีคนฟัง ปอหนึ่งเดือนผ่านไป เขาตัดสินใจโพสต์เสียงนั้นในกลุ่มเล็กๆ ที่เขาเคยอยู่ ไม่มีชื่อจริง ไม่มีโปรไฟล์ แค่เสียงหนึ่งจากใครสักคนที่เคยหมดไฟ เขาไม่ได้หวังอะไร แต่ในค่ำคืนนั้นมีคอมเมนต์สั้นๆ มาจากคนแปลกหน้า ขอบคุณนะครับ ผมก็เพิ่งผ่านจุดนั้นมาเหมือนกัน ไม่กี่วันต่อมา มีอีกหลายข้อความตามมา บางคนบอกว่าเคยรู้สึกหมดไฟแบบเดียวกัน บางคนแค่บอกว่า ฟังแล้วรู้สึกเหมือนได้พักใจ เขานิ่งอยู่หน้าจอ ไม่ยิ้ม ไม่ร้องไห้ แค่รู้สึกว่า บางทีการอยู่ของเราก็ช่วยใครบางคนได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเป็นใครเลย เขายังไม่ได้หายดี แต่เขาเริ่มมีเปลวไฟเล็กๆ ในใจอีกครั้ง ไม่ใช่ไฟที่แผดเผาให้ต้องรีบไปถึงจุดหมาย แต่เป็นไฟอุ่นๆ ที่พอจะพาเขาเดินต่อ แม้ช้าๆ
วันหนึ่ง ขณะนั่งจิบกาแฟหน้าบ้าน เด็กหญิงคนหนึ่งเดินผ่าน พร้อมจักรยานที่ล้อหลุดเบี้ยว เธอล้มลงตรงหน้าธันวา เขารีบเดินเข้าไปช่วย แต่เด็กคนนั้นไม่ได้ร้องไห้ เธอแค่หัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า จักรยานหนูชอบพังตอนอากาศดี คำพูดนั้นมันเบา แต่มันกระแทกใจเขาอย่างแรง เพราะมันคือคำแรกในรอบหลายเดือนที่ไม่พยายามจะดีขึ้น แต่เต็มไปด้วยการยอมรับ เขาช่วยเธอซ่อมจักรยาน แล้วเธอก็แวะมาใหม่ในวันถัดมา และวันต่อมา และวันต่อต่อไป แปล เด็กหญิงคนนั้นชื่อใบข้าว เธออยู่กับยายที่ร้านโชห่วย พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัด เธอชอบวาดรูปแต่ไม่มีสี ธันวาเลยให้ดินสอสีเก่าที่เขาเก็บไว้ตอนมัธยม ทุกเย็น ใบข้าวจะเอารูปที่วาดมาให้เขาดู รูปที่ไม่สมบูรณ์ ไม่มีเทคนิค แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ วันหนึ่ง เธอถามเขาว่า พี่เคยไม่อยากอยู่ไหม ธันวานิ่งไปนาน แล้วตอบเบาๆว่า เคย แต่ตอนนี้พี่ไม่อยากหายไปแล้ว ใบข้าวไม่ตอบอะไร เธอแค่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ เป็นรูปคนที่นั่งอยู่ข้างๆ คนที่เงียบมาก เขาถามว่า นี่ใครเหรอ เธอยิ้มแล้วพูดว่า ก็พี่ธันวากับหนูไง คืนนั้นเขานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวหน้าระเบียง ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะอบอุ่นจนรับไม่ไหว เขาไม่ได้อยากตายอีกต่อไป เขาแค่อยากอยู่ต่อ เพราะเขารู้แล้วว่า แม้เขาจะหมดไฟ แต่เขายังมีไฟให้คนอื่นได้อุ่น แปล หลังจากนั้นเขาเริ่มเปิด podcast อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อัดเพื่อปลดปล่อย เขาอัดเพื่อแบ่งปัน เขาเริ่มพูดกับคนที่อาจกำลังรู้สึกเหมือนเขา ไม่ใช่เพื่อช่วยใคร แต่เพื่อบอกว่า คุณไม่ต้องดีขึ้นเร็วก็ได้ แค่คุณยังอยู่ก็พอแล้ว
ย้อนกลับไปหลายปีก่อน ธันวาเคยเป็นคนที่ทุกคนพึ่งพา ในมหาวิทยาลัย เขาคือคนที่เพื่อนฝากความหวังไว้เสมอ ในที่ทำงาน เขาคือคนที่เจ้านายโยนโปรเจกต์ด่วนให้ทุกครั้ง เขาทำได้ดี เก่ง มั่นใจ แต่ในทุกความไว้ใจ เขาไม่เคยบอกว่า เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เขากลายเป็นคนที่ต้องร่าเริงเพื่อให้คนรอบข้างสบายใจ กลายเป็นคนที่ต้องพร้อมเสมอ จนลืมไปว่า ถ้าความเข้มแข็งของเราทำให้คนอื่นลืมว่าเราก็อ่อนแอได้ นั่นไม่ใช่ความเก่ง แต่มันคือกับดัก การหมดไฟของเขาไม่ใช่เพราะขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขาทุ่มตัวเองจนไม่เหลืออะไรกลับมา เขาไม่เคยมีพื้นที่ปลอดภัย ไม่เคยมีใครถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม แบบที่ไม่ต้องตอบให้ดูเก่ง เมื่อเขามาอยู่ที่นี่ ท่ามกลางความเงียบ ท่ามกลางวันที่ไม่มีใครรู้จัก เขาเริ่มได้ยินเสียงที่เคยถูกกลบไว้ เสียงที่พูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราไม่เก่งเท่าเมื่อก่อน ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเรารู้สึกหมดแรงบ้าง ไม่เป็นไรหรอก แค่เรายังอยู่ก็เพียงพอแล้ว เขาเริ่มเข้าใจว่า การหมดไฟไม่ใช่ความพังทลาย แต่มันคือการถูกเรียกกลับ กลับมาหาตัวเอง กลับมาฟังความต้องการเล็กๆ ที่เคยมองข้าม กลับมารักสิ่งเล็กๆ ที่เคยรู้สึกว่าไม่สำคัญพอจะหยุดทำงานเพื่อมัน เขาจึงไม่พยายามกลับไปเป็นคนเดิมอีก แต่เลือกเป็นคนใหม่ที่ยอมรับทุกเวอร์ชั่นของตัวเอง แม้จะมีวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง แม้จะมีวันที่พูดอะไรไม่ออก เขาก็แค่จะอยู่กับวันเหล่านั้นอย่างอ่อนโยน เขายังอยู่ในบ้านหลังเดิม ยังมีเด็กชื่อใบข้าวแวะมาทุกเย็น ยังมีแสงแดดช่วงบ่ายที่ทอดลงบนผนังเดิม แต่ภายในตัวเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนท้ายฤดูฝน เสียงพัดลมเก่าที่ยังดัง แสงแดดที่หลอดผ่านใบไม้เริ่มจาง แต่ภายในตัวเขากลับเริ่มอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ เขายังอยู่ที่บ้านหลังเดิม ยังไม่รับงาน ยังไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่เขาเริ่มอยู่ได้กับความเงียบ เริ่มไม่กลัววันที่ไม่มีอะไรทำ เริ่มไม่รู้สึกผิดกับการพักผ่อน podcast ของเขายังมีคนฟังไม่มาก แต่ทุกข้อความที่ส่งมาหา ล้วนเป็นประโยคที่เคยอยู่ในหัวเขาเอง ผมรู้สึกไม่มีค่าเลยครับ เราเหนื่อยแบบที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ใครเข้าใจ ธันวาไม่ตอบด้วยคำสวยๆ ไม่บอกให้สู้ ไม่บอกว่าทุกอย่างจะดี เขาแค่ตอบว่า ผมก็เคยรู้สึกแบบนั้นครับ และผมยังอยู่ คุณก็อยู่ได้เหมือนกัน วันหนึ่ง ใบข้าววาดภาพเขาอีกภาพ คราวนี้ไม่ใช่เงาเงียบๆที่นั่งอยู่ข้างกัน แต่เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยิ้ม ถือแก้วกาแฟ มองพระอาทิตย์ขึ้น เธอบอกว่า หนูไม่รู้หรอกค่ะ ว่าพี่ทำงานอะไรมา แต่หนูชอบพี่ตอนที่พี่ไม่ต้องเก่ง ธันวานิ่งไปนาน แล้วเขียนบางอย่างกลับให้เธอ ขอบคุณที่อยู่กับพี่ ตอนที่พี่ยังอยู่กับตัวเองไม่ได้เลย ชีวิตเขาอาจยังไม่มีคำตอบชัดเจน เขาอาจยังไม่ได้กลับมาอย่างสมบูรณ์ แต่เขาไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ไล่ตัวเองอีกต่อไป และนั่นคือจุดที่เขาเริ่มมีชีวิตจริงๆ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ลุกจากเตียงได้ ก็ไม่เป็นไร แค่คุณยังหายใจอยู่ ก็เก่งมากแล้ว